I walked into this tower tall, dreams in hand, I gave my all, but standing
ความเดิมตอนที่แล้ว วริษาค้นพบความจริงอันเจ็บลึก เธอได้รู้ว่าปาลิตนั้นเคยรู้มาก่อนว่าเธอเป็นลูกสาวของอดีตศัตรูทางธุรกิจของพ่อเขา การได้งานนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแผนที่เขาวางไว้ตั้งแต่แรก ทว่าในระหว่างทาง เขากลับค่อยๆ เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกจริงที่ซ่อนอยู่ในหัวใจโดยไม่รู้ตัว เมื่อวริษารู้ทุกอย่าง เธอไม่ทนอีกต่อไป และตัดสินใจ ลาออกโดยไม่บอกลาใคร มีเพียงจดหมายลาออกและข้อความสุดท้ายที่เธอฝากไว้ให้เขา ความเงียบในห้องทำงานนั้นไม่เคยอึดอัดเท่าวันนี้ ปาลิตนั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะทำงาน เขาอ่านจดหมายลาออกของวริษา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกคำที่เขียนไว้มันไม่ใช่แค่คำลา แต่มันคือกระจกที่สะท้อนว่า เขาเป็นผู้ชายแบบไหนในสายตาเธอ ขอบคุณสำหรับโอกาสในการทำงานค่ะ แต่สำหรับผู้หญิงที่ตั้งใจมาทำงาน กลับต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวันว่าตัวเองไม่ใช่เครื่องมือของใคร คำเหล่านั้นไม่ได้ด่า ไม่ได้โกรธ แต่กลับเจ็บยิ่งกว่าคำพูดรุนแรงใด ๆ ทั้งสิ้น เขาปล่อยให้เธอเดินจากไป โดยไม่แม้แต่จะได้อธิบาย ช่วงที่ไม่มีเธอคือการตื่นขึ้นในฝันร้าย วริษาหายไปหลายวันแล้ว ไม่มีใครในออฟฟิศติดต่อเธอได้ ไม่มีแม้แต่เพื่อนสนิทอย่างเจนที่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ปาลิตเริ่มเงียบลง เขาไม่ใช่เจ้านายจอมโหดอีกต่อไป เขาไม่บน่น ไม่เรียกใครเข้าไปต่อว่าเหมือนเคย ทุกคนสังเกตได้ว่าเขากำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ขาดเลขา แต่เหมือนขาดหัวใจ คุณเคยรู้ตัวไหมคะ ว่าคุณกำลังกลัวที่จะรู้สึก วริษาเคยพูดไว้ และใช่ ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าคำว่ากลัวความรู้สึกคืออะไร เมื่อมันไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว อดีตที่ตามหลอกหลอน ปาลิตย้อนกลับไปนึกถึงคำพูดของบิดาก่อนท่านจะจากไป อย่าให้อดีตปกครองปัจจุบันของแก มันจะทำลายทุกอย่าง แม้กระทั่งคนที่แกรัก เขาไม่เคยเข้าใจประโยคนั้น จนกระทั่งวริษาหายไป ย้อนกลับไปในวันแรกที่เจอกัน เขารู้ตั้งแต่แรกว่าเธอเป็นลูกสาวของอดีตหุ้นส่วน ที่ครอบครัวเขาเชื่อว่าเป็นคนทรยศ แต่นั่นคือเรื่องเมื่อหลายสิบปีก่อน และบางอย่างมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เขาเริ่มสืบเรื่องราวในอดีตอีกครั้งด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพื่อโกรธแต่เพื่อเข้าใจ เขาเริ่มเปลี่ยนทุกอย่างในบริษัท หยุดการใช้อำนาจข่มลูกน้อง เปิดรับความเห็นจากทีม แต่เขากลับไม่สามารถเปิดใจของวริษาได้เหมือนเดิม เขาไปที่ร้านกาแฟที่เธอชอบ หยุดรถหน้าคอนโดที่เธอเคยอยู่ แวะหาพ่อของเธอที่เคยเจอกันเพียงครั้งเดียวในงานศพแม่เธอ แต่เธอหายไปหมด คุณเคยบอกว่าผู้หญิงที่ยิ้มง่ายมักเจ็บที่สุด เขาเริ่มเข้าใจว่ารอยยิ้มของวริษาไม่ได้มาจากความสุข แต่มาจากการไม่อยากให้ใครเป็นห่วง หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เจนเพื่อนสนิทของวริษาเอาจดหมายอีกฉบับมาให้เขา เป็นจดหมายที่วริษาฝากไว้ หากเขาเคยคิดถึง และอยากรู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ในความรักที่ไม่มีคำว่าเริ่มต้น ก็ไม่มีวันได้จบอย่างสมบูรณ์หรอกค่ะ คุณเคยถามฉันไหมคะ ว่าฉันรู้สึกยังไง เวลาคุณปั้นหน้าเย็นชา แล้วด่าว่าฉันต่อหน้าทุกคน ฉันเคยคิดว่าตัวเองเข้มแข็งพอ แต่วันที่รู้ว่าคุณรู้จักฉันดีขนาดนั้น แล้วก็ยังกล้าทำเหมือนฉันไม่มีหัวใจ คือวันที่ฉันรู้ว่า ความรักไม่ควรต้องทน เขาเปิดลิ้นชัก ล้วงหยิบกล่องเครื่องอัดเสียงเก่าที่วริษาเคยใช้ตอนซ้อมพูด presentation เขาเปิดมันและได้ยินเสียงเธอบันทึกไว้เมื่อหลายเดือนก่อน คุณปาลิตเป็นคนที่เก่งมาก แต่ไม่รู้ตัวเลยว่าการเก่งนั้นมันเหงาแค่ไหน ถ้าฉันหายไป หวังว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย จะได้ไม่ต้องเสียใจ แต่ตอนนี้ปาลิตเสียใจจนไม่เหลือคำพูด แล้วเขาจะตามหาเธอเจอไหม เขาเริ่มทบทวนตัวเอง ไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้านาย แต่ในฐานะผู้ชายที่รักไม่เป็น เขาเริ่มไปสืบอดีตระหว่างพ่อของเขากับพ่อของวริษาอีกครั้ง สิ่งที่เขาพบใน episode ต่อไป จะเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อ ในวันที่เธอหายไป ผมจึงรู้ว่าชีวิตที่ไม่มีเธอ มันมีแต่คำว่าเสียใจ แต่บางครั้ง การเสียใจมันอาจนำไปสู่การแก้ไข หากหัวใจยังเต้นอยู่เพื่อเธอ ตอนต่อไปใน episode เก้า ความจริงที่เปลี่ยนทุกอย่าง เมื่อปาลิตค้นพบว่า พ่อของวริษาคือผู้มีพระคุณที่เคยช่วยชีวิตแม่เขาไว้ในอดีต เรื่องราวจะหักมุมอีกครั้ง หรือจะสายเกินไปสำหรับการขอโทษ อย่าลืมกดติดตามช่อง xStoriesTeller และฟังต่อใน episode เก้า ได้เลยครับ
I walked into this tower tall, dreams in hand, I gave my all. But standing there with eyes so cold, you wore your pride like solid gold. You barked commands, you slammed the door, a heart of ice I can't ignore. But still I stayed through storm and flame, a prisoner of a love without a